เฮ้ยจับขานอกไปดิแต่ก็ไปนั่งเล่นอะไร
จับอะไรล่ะ
ได้ตังค์ไหม
จับนี่จับให้เขาหน่อย จ้าจ้าจ้า เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่กับเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมน้อยและจุดเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามเราอยู่กันที่สนามสะพานพุทธครับหลังจากเราไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ชมบรรยากาศเมื่อสักครู่นะครับ เกมที่ท่านผู้ชมชมในขณะนี้ครับคือเมียนมาทั้งสองคนคือเบอร์แปด ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายใส่เสื้อ ของเบียร์ช้างนะแล้วก็เสื้อสีน้ำเงินแถบเหลืองนะครับเป็นเชื้อสายเมียนมานะครับจะเจอกันกับจอมเก่ามากประสบการณ์ครับอย่างแรมบ้าเสรีไทยครับ นะฮะ สิบสามแต้มพอครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีต่อ สองหนึ่งเนี่ย ดูครับแรมบ้า อืม กินยากนะครับแรมบ้า เราต้องบอกว่าแรมบ้านี่ เมื่อเช้านี่ก็เตะไปเซตหนึ่งนะครับแพ้ไปนะ ถือว่าเป็นเซตที่สองครับเจ้าแรมบ้า <laughs> วันนี้เราต้องบอกว่าเป็นคู่พิเศษก็มีนะฮะ รอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีคู่พิเศษไหม สวัสดีไปยังทั้งยี่สิบสี่ท่านด้วยดูฮะเราดูบรรยากาศก่อนนะครับ เราขอดูบรรยากาศก่อนว่า ถือว่าเยอะนะฮะวันนี้เยอะมากเลยนะครับยังมาไม่ครบนะครับ เมียนมาทำงานเลิกเที่ยงนะฮะ ที่ปากคลองตลาดยังไม่มาอีกประมาณสิบห้านะฮะ หรือยี่สิบคนนะครับ อืม ดูฮะ จังหวะนี้ครับแรมบ้า เอาแล้วครับเจ้าแรม <laughs> ดูครับตักด้วยหลังเท้าขึ้นเลยครับแรมบ้าเอ้า โอ้โห มีช้าๆไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่กล้าเอาเสือออกมาเยอะไง
เออ
พี่นะจ๊ะเนี่ย เลขข้าเจ้าหน่อย
เราเราเราบอกบอกก่อน
เลขเนื้อเนื้อค่ะชุดเนี้ยมันจบ
สวัสดีคุณวิชาญด้วยนะครับหรือบังสุรินครับเจ้าของแบรนด์ข้าวครับ นะเจ้าของพ่อค้าข้าวในแบรนด์ของบังสุรินครับสวัสดีด้วย นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามของสะพานพุทธครับ แรมบ้าจะเจอกันกับ เมียนมาเดินสาย แต้มหนึ่งต่อศูนย์ครับ แรมบ้า โฉบด้วยหัวเลยครับจังหวะนี้โอ้ยติดเข่าครับแรมโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้โหเจ้าตัวฮะโอ้โห โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ครับ กดด้วยหัวแล้วมันไม่ลงครับโดนเข่ามาฮะ แลมบ้าอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าตัวนี่ข้ามหัวข้ามแปรอยู่แล้วครับเอกลักษณ์ของเจ้าตัว ต่อสองหนึ่งครับแรมบ้า แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อศูนย์ครับวันนี้กรรมการทางด้านของ ชื่ออะไรนะเป็นกรรมการชื่อแล้วลืมชื่อ พี่เมฆนะครับกรรมการเมฆนะครับ กรรมการหล่อมากเลยนะกรรมการ ก็ถือว่าพัฒนาเยอะครับนะฮะทำสแตนที่นั่งนั่งร้านที่ที่เป็นที่นั่งสำหรับกรรมการนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินจะได้สูงแล้วก็จะได้มองเห็นได้ชัดนะฮะ พัฒนาขึ้นเยอะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วเรามา ทางด้านของสะพานพุทธนะครับนี่ฮะออกแล้วครับ ออกอาการแล้วครับแรมบ้า สิบสามแต้มนะครับ นี่ครับไปแล้วครับ ไปแล้วฮะ แรมบ้า แรมบ้าครับ ขอความร่วมมือขอความเห็นอกเห็นใจกับบรรดาแฟนเพจทุกท่านนะฮะอย่าพิมพ์ราคาข้อความเข้ามาผ่านหน้าเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสายพนันรูปแบบของตัวเลขเชิงสัญลักษณ์เชิงอักษรใดๆนะครับเพราะว่าจะผิดกฎของเพจนะครับนะฮะดูได้นะครับส่งกำลังใจกันได้นะฮะกรุณาอย่าพิมพ์ราคาข้อความเข้ามานะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สองต่อสามครับแรมบ้าเสรีไทย อืม ถือว่ามีราคานะครับคู่นี้ โป้งเดียวถือว่าได้แล้วครับเอ้าแรมบ้าครับ โฉบไปแล้วครับอืมเอาเลยครับสวนได้ครับ ที่สนามของสะพานพุทธเนี่ยเราต้องบอกได้เลยว่าไม่มียกล้นแปรลูกสองนะครับ นะฮะไม่มีคำว่ายกล้นแปรลูกสอง ล้นได้หมดครับจะล้นเข่าล้นหลังเท้าล้นแปรล้นได้หมดนะครับ แล้วก็สวนสวนได้หมดนะครับ ไม่มีการห้ามสวนหัวสวนแปรนะครับ วันนี้
ยืนไรก็ ยืนไรก็
ดูฮะมาชี้หน้าด่าแล้วครับดู เอาละครับแรมบ้าเอ้าลูกจังหวะนี้ครับ สัปดาห์ที่สองอย่างต่อเนื่องครับที่แรมบ้ามาที่นี่นะฮะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สองเลยครับ ดูนะดูฮะ <laughs> สไตล์เขาเลยครับ สวัสดีคุณสุขสันต์บ้านมีน้อยชัดเจนขอบคุณครับนะฮะ เอาแล้วครับเจ้าแรมบ้ากดแล้วครับ เจ้าตัวนี่การข้ามหัว คือเอกลักษณ์ของเจ้าตัวอยู่แล้วครับ ถ้าชนะเนี่ยเราต้องขอยืนยันได้เลยว่ามีการมารัวปืนใส่หน้าอุปกรณ์ไลฟ์สดเราแน่ นะครับ ไปเข้าห้องน้ำแล้วครับดูเข้าห้องน้ำแล้วครับ <laughs> ล้างตะกร้อครับดูฮะ <laughs> นะครับวันนี้มาเต็มวิกครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผ่านเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดในครั้งนี้ผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official แต้มเท่าไหร่นะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อสามครับ เอาดูฮะดูฮะดู ออกลูกเสิร์ฟแล้วครับ แลบบ้า เมียนมาต้องได้ครับโอ้ยลูกนี้ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสามครับ ง่ายหรือเปล่าเอ่ย โอ้ยแลมบ้าลูกนี้ครับ เราต้องบอกว่าเกมนี้นี่แลมบ้านี่ฝั่งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ชิงรางวัลฝั่งละ รวมไปแล้วใหม่ ทั้ง รวมกันนี่ก็ประมาณ สามพัน บาทนะครับ ถือว่ามีราคานะครับสำหรับแลมบ้า สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อสามครับ สิบสองน่าจะสิบสองแต้มครับ นี่ฮะ แหลมมาอีกแล้วครับเอ้าตักด้วยหลังเท้า นี่ฮะบรรยากาศนะครับ ยืนเต็มแล้วครับ แลมบ้าครับ กดเข้าด้านซ้ายครับ เจ้าแลมบ้านัดล่าสุดหลังจากเจ้าตัวแพ้ทางด้านของ ทางด้าน ที่สนามสาธุประดิษฐ์ซอยสามสิบสี่นะครับ แพ้มานะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวไม่เคยออกสื่อที่ไหนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวแปลข้ามปีก็ถือว่าใช้ได้ครับอยู่ในเวทของเกรดดีนะครับ ยังไม่ถึงดีบวกนะครับ ลีลาของเจ้าตัวนี่ก็คือการยั่วยุครับ สามต่อแปดครับเสียงมันดังนะฮะอาจจะส่งเข้าสัญญาณในการไลฟ์สดครับเพราะว่า ทั้งสองข้างทางนั่นก็คือสะพานปกเกล้าและสะพานพุทธอยู่ อยู่ข้างๆกันเลยฮะคือเราอยู่ช่องกลางนะครับ นะครับเสียงอาจจะเข้ามาในอุปกรณ์ในการไลฟ์สด แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อสามครับ อืมเอาเลยครับตักขึ้นด้วยหัวครับ เอาจังหวะนี้ โอ้ย คือ มันจุดมันได้แล้วครับการชิงด้วยหัวคือเป็นเบสิกหลักของเมียนมาอยู่แล้วครับ จังหวะสุดท้ายครับตัวทำครับเสื้อน้ำเงินครับ เก้าต่อสามครับห่างกันที่หกแต้มเลย นี่ฮะคือไม่มีเกมรับครับเกมทำมีครับ แลมบ้าครับ ห่างนิดนะโอ้โห
ငါခေါင်းနဲ့မပေါ်တော့ဆိုတော့ငါတရားစောရကျွန်တော်
อืมเอาเลยครับแลมบ้า กดมาขวาสุดเอ้าสวนครับ โดนลูกสวนลูกนี้ แต้มอยู่ที่สี่ต่อเก้าครับ แลมบ้าเปิดด้วยหัวอยู่แล้วครับ โอ้โหแลมบ้า แลมบ้าเนี่ยสู้จริงๆก็ร้ายกาจมากนะครับ จังหวะจะกดก็กดนะครับจังหวะของเจ้าแลมคนนี้ แลมบ้าเสรีไทยครับ ความครบเครื่องการโยยุ เป็นนักตะกร้อถือว่าสูงวัยแล้วล่ะฮะน่าจะมีสี่สิบอายุน่าจะร่วมสี่สิบแล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยส่วนสูงน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะ นะครับ ก็บอดในวงการที่ว่า นานปีแล้วครับหลายปี นะครับ จังหวะก็ใช้ได้ทีเด็ดของเจ้าตัวคือการข้ามหัวข้ามแปรครับ เป็นตะกร้อประเภทเดี่ยวนะครับ เตะคู่ไม่ค่อยถนัด อืมลูกนี้ครับแลมบ้าครับ เอ้ามีข้ามด้วยฝ่าเท้าด้วยฮะ โอ้โหเบอร์แปด ดูนะฮะดูฮะการโยยุ
เยอะนะเยอะกว่าสามคน อันนี้ไม่มาเลย
เปิดด้วยขวาครับอืม
อันนั้นมาได้มากกว่านี้เห็นไหม
อันน้อยน่าจะ น่าจะเที่ยงตรง
哎，这个去手赔嘞，อันนั้นอันนั้นข้าวเพหนึ่งข้าวเพหนึ่งแต่กะตีนี่
กระติบก็ไม่เท่าไหร่หรอก
แต่เดียวไม่ได้
แค่พื้นแต่ลูกค้าก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่ากำลังดูกำลัง
มาครับลูกดีครับ โอ้ยเมียนมาครับ
จะเตะ เอฟซี จะเตะ เอฟ ซี ไงนี่ เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ว่าไง เอฟ ซี ว่าไง
โอ้สวยว่ะฮะขนาดเราได้สวยนะ
อืม
ไม่ใช่ เอฟ ซี เรา
แลมบ้าครับโดยซ้ายง่ายๆ โอ้ยมีข้ามด้วยฝาเอ้าแลมบ้า โอ้จังหวะนี้ครับเจ้าตัว ถือว่างงเลยล่ะ
เราเสียแล้วคนนั้นเสียแล้ว
มาเลยครับ ชุดรับแขกตรงนี้นะฮะมียาวพม่า มียาวพม่าแค่สองคนนี้ นี่ครับทีเด็ดเลย นี่แหละครับมีแค่สามคนนี้ชุดรับแขก ใครอยากจะเจอลูกซันแบ็กหนักๆของยาวพม่าใครอยากจะรับลูกเสิร์ฟฟรีสไตล์ของยาวพม่าเข้ามาเลย นะครับมีราคาซ้อมให้
มีใคร
ยาชอยาเยอะครับ
คันเล่วัว คันเล่วัวไม่มี
ไอ้ยาเป็นหมาเมื่อวานนี้ไม่ไหวแล้ว
อันนั้นมันหนักเกินไป
คันเล่วัวมีคันเล่วัวมีเข้ามาเลยคันเล่วัว
ฮะ หัวแปรก็มี
หัวไปมี
นะครับ
มีสองตัว
หัวแปรได้หัวแปรได้เอฟเอฟ
หัวไปได้หัวไปได้มี
หัวแปรรับให้อยู่หัวแปร
เสียจ้อนสวนผักกับใครนะ
ชนะแล้วชนะแล้ว
แต่ว่าไม่เอาเมื่อวานเมื่อวานหนัก
ชนะแล้ว ชนะแล้วเรามาชนะแล้ว
อัลลัมบ้าครับแรมบ้า เข้าหน้ากล้องหน่อยจ้า
เราบ้าเราบ้า
สวัสดีอาจารย์อาจสรสิทธิ์ด้วยนะครับ
โอ้มาแล้ว เราบ้าเราบ้า
เออแล้วว่าแล้วว่า
เรียนอะไรเนี่ยโอ้โหเก๋โอ้โหเก๋เยอะเลยเนี่ย
สวัสดีอาจารย์อาจสรสิทธิ์ด้วยเลยเสียเตี้ยพระรามสามครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญได้ นะฮะ ดูฮะแรมบ้าเก็บขาถือว่าได้เยอะนะครับดูดู ดูดู
เก็บเอาการนอกกัน
ไล่หมดเลยครับแรมบ้าสู้คนเดียวครับ ดูครับเก็บหมดครับ
การนอกเก็บหมดเลย
เก็บหมดแล้วครับ
เตะกับเจ้าสนามได้สองแต้ม
อืม เก็บชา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 ครับ
เตะกับตะลงได้สองแต้ม
ดูนะดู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  ดูครับแรมบ้า
แต่ว่าหากิน
เขามาคนเดียวครับมาคนเดียว น่าจะเป็นสัปดาห์ที่สองเลยครับที่เขามาต่อเนื่อง
โอ้ยเดียวอะไร
นะฮะ
เตะไปเตะดีป่ะ
นะครับ เอาเอามาแล้วครับมาแล้วครับมาเขามาแล้วเอาเขามาแล้วครับ
แค่นั้นแหละรู้จักเลยว่าเอ๋ไทยไม่แค่นั้นแหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อนเออ
แล้วก็แค่นั้นแหละ
เอา
อ่อยเต้นละสองพันกินเต้นละห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยกินไปเรื่อยๆทั้งวันก็สองหมื่นแล้วแค่นั้นแหละ
เออ
แล้วก็แค่นั้นแหละ
ฝากฝากถึงไก่แจ้ไหมฝากถึงไก่
ฝากถึงใจแก้สาธรด้วยลงเหลี่ยมให้ด้วยอย่าเหลี่ยมแข็งแค่นั้นแหละ
โอเคเอาละครับนะฮะเป็น ถือว่าเป็นอาเป็นการสร้างสีสันนะครับอ้าวเราขอปิดอุปกรณ์ไลฟ์สดก่อนนะครับเขาทำกิจกรรมกันนะครับ ขอบคุณครับ